้เรามาปฏิบัติสมาธิในท่านั่งขอให้ทวกท่านกำหนดสติรู้จิตของตนเองความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่ตรงนั้นให้กำหนดสติรู้ที่ตรงนั้น เราได้ปฏิบัติตนเราได้ปิญญาตนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสาระที่พึ่งที่ระลึกพระพุทธเจ้าตามความรู้สึกโดยทั่วไปหมายถึงองค์ชายสิทธัตถะ ที่เสด็จออกบพระชาทรงบำเพ็ญสมาธิภาวนาได้สำเร็จเป็นกระสมาสัมพุทธเจ้าในเมื่อว่าโดยโลูกธรรมก็ได้แก่สกุลกายของพระพุทธองค์ว่าโดยคุณธรรม คือความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีที่มีอยู่ในจิตของเราซึ่งทุกๆคนก็มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีแม้แต่วันนี้เรามาประชุมนั่งสมาธิกัน <c oughs> กออาศัยพุทธธรรมคือความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจดังนั้นท่านผู้ใดมีความรู้สึกสำนึกผิดชอบทั่วดีอยู่ในใจตลอดเวลาผู้นั้นได้ชื่อว่ามีคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธ บางครั้งเราภาวนาพุทโธพุทโธคำว่าพุทโธเป็นคำพูดเป็นภาษาแต่เมื่อคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตก็หมายถึงความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีนั้นเองอันนั้นคือคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ อันนี้คนเรามีกันอยู่ทุกคนตั้งแต่เกิดมาแต่ว่าจิตพุทะลำพังแต่ความรู้สึกสำนึกจิตขอบืัวดียังมั่นคงไม่เพียงพอเราจึงมาตั้งใจที่จะปฏิบัติสมาธิภาวนา ให้จิตของเราเปลี่ยนสภาพจากความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีเป็นหยุดนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเมื่อทำได้เช่นนั้นพระพุทธเจ้าใ้ปรากฏขึ้นในจิตของเราอย่างเด่นทัดเพราะนั้นเราจะค้นหาพระพุทธเจ้าต้องค้นในจิตของเราเอง เมื่อเรามาอาศัยหลักและวิธีการปฏิบัติสมาธิภาวนาเมื่อจิตสงบนิ่งลงสว่างรู้ตื่นเบิกบานบางทีมีทีติมีความฝุขงกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบความรู้สึก รู้เติมเบิกบานเป็นคุณ,ณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะเมื่อเราเกิดกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแล้วก็เกิดมีปีติบางครั้งผลหลลกทูชันบางครั้งก็รู้สึกซาบซ่านไปทั่วร่างกายบางทีก็ทำให้รู้สึกตัวสั่นตัวโยกตัวโครง ถ้าผู้มีสติแรงอาจจะล้มนอนรงไปอย่างสบายกว่าใดอันนั้นเป็นอิทธิพลของพุทธะที่บังเกิดขึ้นในจิตแล้วแสดงออกมาทางกายเพราะปีติและความสุขเกิดที่กายถ้าไม่มีกายเราก็ไม่รู้สึกว่าเรามีสุขมีทุกข์ อันนี้คือพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อเราปฏิบัติได้อย่างนี้เริ่มต้นแต่มีความรู้สึกสำนึกกิตชอบพั่วดีจิตจุดนิ้งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเป็นคุณ,ณธรรมที่ทำให้จิตเป็นพุทธะถ้าท่านผู้ใดสามารถทรงไว้ซึ่งคุณ,ณธรรมอันนี้ แม้ชั่วขณะจิตหนึ่งหรือนานๆานก็ตามก็ได้ชื่อว่าทรงไว้ซึ่งพระธรรมคือทรงไว้ซึ่งพระธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะนั่นเองที่นี้ตามธรรมชาติของผู้ที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีจิตนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน ท่านคนนั้นจะต้องมีเจตนาตั้งมัน่นว่าเราจะละความทวกขระพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดอยู่เสมออันนี้เป็นกิริยาที่มีคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นประสงค์เกิดขึ้นในจิตของเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจา้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีคือคุณนธรรม mm hmm. ทีนี้มเมื่อเราได้บรรลุถึงจุดที่เรียกว่าทำจิตให้เป็นพุทธะ mm hmm. เมื่อเราจะปฏิบัติจิตของเราให้เป็นไปตามคำานองคำสอนของสมเด็จตระสัมาของพพุทธเจา้า เราจึงมาถสมทา,านศีลห้าข้อการปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่ความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อย่างต่รคือศีลห้าผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในระดับความเป็นคฤหัส ตั้งใจปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของศีลห้าข้อสะดวกสบายดีกว่านักบุตรเพราะว่าภาระกังวลที่จะต้องสัมวรระวังมันน้อยกว่ากันเพียงแต่เราจดหลักว่า,ราพระพุทธเจ้าฆ่าไม่เป็นเราไม่ฆ่า พระพุทธเจ้าลักขมโมยไม่เป็นเราไม่ลักขมโมยพระพุทธเจ้าพ่อโกงไม่เป็นเราไม่พ่อไม่โกงพระพุทธเจ้าไม่ละเมิดสิทธิประเวณีของใครต่อใครเราก็ไม่ละเมิดประเวณีของท่านผู้อื่นพระพุทธเจ้า ไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดยจดงให้แตกสามัคีไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลและไม่โกหกเราก็ปฏิบัติตามอย่างของท่านพระพุทธเจ้าไม่ดื่มน,น้ำดองของเมา หรือวัดผู้ที่เป็นที่ตั้งแห่งความเมาหรือความเมามัวเมาอันเป็นทางแห่งความประมาทเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทำเช่นนั้นเราก็ไม่ทำเรายึดหลักศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติเพื่อกระจัดสิ่งที่เราจะพึงทำตามอำนาจของกิเลส ในขั้นต้นเราจะต้องอาศัยความอดทนและสัจจะความจริงใจเ <c oughs> <c oughs> มื่อเราอาศัยความอดทนสัจจะความจริงใจอดทนต่อสิ่งที่จะเป็นเหตุให้เราละเมิดล่วงเกินศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งตั้งใจให้แน่วแน่ว่าเราจะ พระเว้นโทษตามกฎเกณฑ์ของศีนห้าด้วยปามจริงใจเราอาศัยหลักสองประการนี้และวทั้งใจประพฤติปฏิบัติไปจนกระทั่งเรารู้สึกคล่องตัวชำนิชทันานต่อการงดเป็นเมื่อเรามีการงดเป็นไม่ทำอะไรตาม คำบงการอำนาจบงการของกิเลสโลกโลกรธหลงก็ได้ช่วยตัดกรรมตัดเกร,รตัดผลเพิ่มของบาปแม่ <c oughs> โลกโลกรธหลงจะมีอยู่ในจใจของเราเราก็พยายามใช้ให้ให้มันเกิดประโยชน์ดโดยความเป็นธรรม คือเอาศีลห้ามาเป็นข้อเขตเป็นเส้นขนานของการใช้กิเลสให้ถูกต้องเมื่อเราใช้เมื่อเมื่อเราใช้กิเลสทำประโยชน์ในทางที่ถูกที่ควรโดยเอาศีลห้าเป็นหลักประกันความปลอดภัยเมื่อเราปฏิบัติจนคล่องตัวทำนิทำนานเราจะรู้สึกว่าเบาสบาย จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะมดเป็นสิ่งใดๆแต่เพราะอาศัยความกล้องตัวอันนั้นอิกของเราจะงดเป็นเองโดยอัตโนมัติเมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แม้เราจะทำสมาธิภาวนายัางไม่เป็นก็ได้เชื่อว่าตัดบาตัดกรรมให้หมดสิ้นไปแล้ว เมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริภูรณ์กายของเราก็สงบคือสงบก,กาดจากการทำบาปวาจาของเราก็สงบคือสงบในการพูดในทางที่เป็นบาปแม้จิตข,ของเรายังคิดที่จะทำบาปแต่เราไม่ละเมิดล่วงเกินศีลห้าบาปกรรมอะไรก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อเรามีคุณงามความดีพ,อพ่อปูนมากขึ้นมากขึ้นกำลังของศีลมีพลังแก่กล้าขึ้นกายเป็นปกติวาจาเป็นปกติก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งนลให้จิตใจของเราเกิดความเป็นปกติเมื่อความปกติเริ่มเกิดขึ้นที่ใจของเรา ความคิดจะฆ่าเบียดเพียนกลมเหงรังแกมันก็น้อยลงหรือหมดไปไม่มีเลยเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ประกันความปลอดภัยของเราได้ว่าเราจะไม่ต้องตกนรกแต่เพื่อที่จะให้จิตของเรามีความมั่นคงต่อการที่จะละบาปกรรมตามกฎของสิ่นห้า เราจึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติสมาธิเพื่อสร้างพลังจิตให้มีความมั่นคงต่อการที่จะลับความบาปนั้นๆการทำสมาธิถ้า <c oughs> ท่านจะนึกถามในใจว่าการทำสมาธิทำอย่างไร ก็จะได้คำตอบว่าการทำสมาธิคือการทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งร,ระลึกจากเป็นอะไรก็ได้ถ้าพระท่านผู้ใดยังภาวนาไม่เป็นหรือไม่เคยภาวนาเลยถ้าจะตั้งใจปฏิบัติสมาธิด้วยความจริงใจ แม้แต่เพียงท่องพุทโธเอาไว้ทุกขณะจิตพุกลมหายใจแม้ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำเราต้องพุทโธไว้ได้ตลอดเวลาการท่องพุทโธนี่ท่องมันเหมือนกับเราท่องเล่นๆไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆแต่เราท่องไม่หยุด และเราก็ไม่บังคับจิตให้เกิดมีสมาธิเป็นแต่เกียงตั้งสติกำน,นดจิตท่องพุทโธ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 ,โธ,โธเอาไว้ตลอดเกลาท่องอย่างนกแก้วนกขุนทองไปก่อนแม้ว่าใครจะว่าเราปฏิบัติไม่รู้เหตุรู้ผลก็ตาม ถ้าหากว่าเราท่องต่อเนื่องกันพวกขณะจิตพวกลมหายใจที่เราตื่นอยู่เมื่อเราท่องไม่หยุดสมาธิคคอจิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานจะบงังเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติพวกท้องพทุทโธอย่างคาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นในขณะที่เราปฏิบัติ นอกจากการท่องพุทธโธก็ここยังมีสัมมาละหังยดหนอพองหนอเมื่อใครจะท้องบทใจก็ここให้ทั้งใจท่องต่อเนื่องกันไม่ขาดสายสัมมาละหังยศหนอพองหนอนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำเราสามารถที่จะท่องได้ตลอดเวลาแต่ในขณะใดที่เราจะต้อง จะต้องพูดเมื่อพูดก็ให้มีสติรู้อยู่ที่คำพูดเมื่อคิดก็ให้มีสติรู้อยู่ที่ความคิดการทำการพูดการคิดให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเราไม่ถนัด ในการที่จะมาะ่องบริกรรมภาวนาดังที่กล่าวแล้วเราสามารถที่จะกำหนดสติรู้จิตของเราเฉยอยู่ถ้าจิตของเรานิ่งเฉยเป็นพวโมงเราปล่อยปล่อยให้เฉยแต่ถ้าหาว่าจิตเกิดความคิดขึ้นมาเราปล่อยให้คิด แต่ให้มีสติกำหนดตามรู้ความคิดเรื่อยไปถ้าจิตของเรายังไม่มีพลังงานเพียงพอเมื่อคิดขึ้นมาแล้วเรากำหนดรู้จิตจะจุดคิดทันทีเมื่อจิตจุดนิ่งก็ปล่อยให้นิ่งถ้าคิดปล่อยให้คิดเราเอาสติตัวเดียวเท่านั้น เป็นเครื่องกำหนดรู้ความนิ่งและความคิดถ้าพระท่านผูน้ใดทำความรู้สึกให้รู้อยู่ในทีเหมือนอเ,เหมือนกับเราไม่ได้ตั้งใจจะดูจะร,จะรู้แต่เอาความร,รู้อยู่โดยธรรมชาติของจิตนั้นรู้เรื่อยไปถ้าทำได้อย่างนี้ เผื่อว่าสมาธิกำลังจะเริ่มแล้วสมาธิจะไม่ถอนแต่ถ้าจิตแสดงอาการสงบลงใปบ้างเราเอาความตั้งใจของเราเข้าไปแทรกสมาธิจะถอนทันทีอันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติสมาธิ โดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางเราสามารถที่จะปฏิบัติได้ทุกโอกาสแม้เวลาเราทำงานทำการเวลาเราสอนนักเรียนเราก็เอาสติตัวเดียวเท่านั้นกำหนดรู้สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันตลอดเวลาอาตมะขอยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายที่เรียนบทถูงๆมาแล้วเคยปฏิบัติสมาธิมาแล้วทางนั้นแต่ท่านเองท่านก็ไม่รู้สึกตัวว่าได้ปฏิบัติสมาธิเพราะความไม่เข้าใจหรือไม่ก็ได้ยินได้ฟังวิธีการปฏิบัติสมาธิอยู่ในวงแคบเกินไปแต่ความจริงนั้นเราทำ เราพูดเราคิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะรอบคอบอยู่ในขณะที่ทำที่พูดที่คิดนั่นคือการปฏิบัติสมาธิที่ยืนยันว่าท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติสมาธิมาแล้วเพราะเวลาท่านวิจัยงานของท่านท่านใช้ความคิดวกไปเวียนมา ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ในขณะนั้นท่านกำลังเริ่มปฏิบัติสมาธิพอคิดไปคิดมาเรารู้สึกเคิ้มเคิ้มหรือหลัเถอไปนิดหนึ่งจิตว่างลงสิ่งที่เราต้องการรู้มันผุดโผล่ขึ้นมานั่นคือปัญญาในสมาธิเพราะฉะนั้น การปฏิบัติสมาธิอย่าไปยึดหลักและวิธีการมากเกินไปแบบและวิธีการที่ท่านบัญญัติเอาไว้ในหมวดกรรมฐานสี่สิบก็ดีหรือการเจรินวิปัสสนาพิจรารณารูปนามขาพขันอายตนะก็ดีอันนั้นมันเป็นแต่เพียงวิธีการ เป็นวิธีการที่ท่านเขียนเป็นแบบอย่างเอาไว้เท่านั้นเองแต่เมื่อใครจะต้องจะดแต่ั้งใจปฏิบัติสมาธิอย่างเอาจริงเอาจังเราอาจจะไม่ไปจดหลักในคำทีก็ได้เราอาจจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นก็ได้เช่นอย่างเราจะค้นคิดพิจารณา าำตำราท่านให้พิจารณาธาตุขันธ์อายตนะแต่เราจะาวิชาการที่เราเรียนจบมาทางโลกมาเป็นอารมณ์พิจารณาก็ได้เพราะการทำสมาธิคือทำจิตให้มีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเมื่อจิตมีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก ธรรมชาติของจิตจะต้องเพิ่มพลังงานมากขึ้นทุกปีพลังงานตัวที่สำคัญก็คือจะทำให้เรามีสติตี่ยมแข็งและว่องไวขึ้นแม้ว่าจิตจะยังไม่สงบเป็นสมาธิได้ยานได้ทานใดๆก็ดีแล้วจะทำให้เกิดสมาธิเมื่อภายหลังจิตของเราจะมั่นคงต่อการประพฤติปฏิบัติอย่างไม่ลดละ สมาธิอันใดที่เราปฏิบัติแล้วมันรู้สึกเบื่องานเบื่อการอยากจะโคนหัวไปบวดอยากเพิ่งไปเชื่อมันผู้ทีทป่ปฏิบัติสมาธิได้ดีแล้วเนี่ยจะต้องมีความรักความเคารพบูชาในบิดามารดาปู่ยาตายายตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดมีจิตเมตตาปาณีต่อผู้น้อยเป็นอย่างดีสามีภรรยาอยู่ร่วมกันเมื่อก่อนอาจจะเกิดทะเลาะเบาแวงกันบ่อยๆแต่เมื่อมาปฏิบัติสมาธิได้ดีแล้วการทะเลาะเบาแวงเหล่านั้นก็จะหายไปเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของคนเรานี้เป็นอยู่ด้วยพลังของสมาธิ พู้ที่ทําอะไรจับตกจับโน่นวางนี่ไม่เอาจริงเอาจังคือคนขาดสมาธิแต่ว่าท่านผู้ใดทําอะไรอาศัยสัจจกามจริงใจประพฤติสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิที่มั่นคงแม้จะยังไม่ถึงสมาธิขนาดได้ญาณได้ทานอะไรก็ตาม ันที่จะจบนี้จะขอนำเรื่องการตรัสลู้ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่กันฟังพอเป็นคติเตือนใจท่านเคยคิดไหมว่าพระพุทธเจ้าจะเิญกรรมฐานปฏิบัติสมาธิภาวนาเอาอะไรเป็นอารมณ์จิตในการภาวนาสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่เกิด คำว่าพุทโธก็ไม่มีสัมมาระหังก็ไม่มียกหนอพองหนอก็ไม่มีถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านเอาอะไรเป็นหลักเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติสมาธิเราจะได้คำตอบว่าพระพุทธเจ้าอาศัยอารมณ์สองอย่างหนึ่งอารมณ์ทางกายได้แก่ลมหายใจเขา้าหายใจออก สองอารมณ์ทางจิตคือความคิดซึ่งมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติพระพระองค์จะเริ่มต้นด,ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจการกำหนดรู้ลมหายใจของพระองค์เพียงแต่ว่ามีพลศึกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยอยู่เท่านั้นเอง ไม่ได้นลกว่าลมหายใจสัน้นลมหายใจยาวลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียดแล้วก็ไม่ได้บังคับจิตให้เกิดมีความสงบแล้วก็ไม่ได้แต่งลมหายใจให้หยาบให้ละเอียดเพียงแต่มีพระสติกำหนดรู้ลมหายใจอยู่อย่างเดียวเท่านั้นทีนี้ในช่วงใดจิตของพระองค์เกิดว่างลมพระองค์ปล่อยให้ว่าง ช่วงใดจิตของพระองค์เกิดความคิดพระองค์ปล่อยให้คิดพระองค์ให้จิตของพระองค์เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่างให้เดินอยู่ในสามจังหวะทีนี้ธรรมชาติของจิตเนี่ยถ้าเวลาอยู่ว่าง เจตตัยยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ต้องรู้ลมหายใจเองโดยอัตโนมัติทีนี้ในเมื่อว่างอยู่สักพักหนึ่งก็จะเกิดความคิดขึ้นมาเคยคิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจพระองค์ปฏิบัติโดยอาศัยหลักธรรมที่กล่าว ที่แรกจิตของพระองค์ก็เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความบางลมหายใจวามคิดความบางอยู่ในสามจังหวะนี้แล้วในที่สุดจิตของพระองค์ก็มาจาับลมหายใจอย่างเหนียวแน่นยึดลมหายใจเป็นอารมณ์ลมหายใจกับสติและความรู้สึกทางจิตไม่ได้ภาคจากกัน จนกระทั่งลมหายใจละเอียดละเอียดลงไปตามขั้นตอนแห่งความสงบของจิตในระยะต้นๆถ้าพระองค์กลัวว่าจิตของพระองค์จะเลยเถิดพอลมหายใจแผ่วเบาลงไปเบาลงไปเบาลงไปพระองค์ก็มานึกว่าลมหายใจยังอยู่ จิตก,ก็ยากขึ้นมานิดหน่อย <c oughs> <c oughs> แล้วก็ปรากฏเห็นลมหายใจอย่างแัดแท้ในที่สุดจิตของพระองค์สงบละเอียดเด้งตามลมหายใจเข้าไปข้างในกายไปสงบนิ่งอยู่ในท่ากลางของร่างกายแต่ว่าเปล่งรัศมีออกมารอบกาย ทำให้พระองค์มองเห็นร่างกายเหมือนแก้วโปรง่งมองเห็นอวัยวะภายในกายทั่วหมดในขณะจิตเดียวทั้งอวัยวะภายนอกด้วยในขณะจิตเดียวจะมองเห็นผมขนเล็บปันหนังเนื้อเย็นกระดูกบ้ามหัวใจตับปอดทลังคือครบอาการสามจิตสอง ซึ่งในขณะนั้นจิีตของพระอ,องค์งสงบนิ่งแล้วโลยเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง